เชฟจอมหอมครัววันนี้สอนทำข้าวผัดแหนมทรงเครื่องนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ เบื่อเบื่ออาหารขึ้นมา นึกอะไรไม่ออก ก็หยิบแหนมขึ้นมาเลยครับ ผัดง่ายๆทำง่ายๆ แต่อร่อยอีกเมนูครับ เริ่มด้วยซอยหอมหัวใหญ่ครึ่งหัวครับ หั่นคะน้าอีกหนึ่งต้นครับ หั่นมะเขือเทศหนึ่งลูกครับ หั่นแหนมอีก2แท่งครับ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะครับ ผัดให้เขาเหลืองหอมเลยนะครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปครับ ผมใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับวันนี้ ยีเบาๆครับให้เขาสุกครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวปุ๊บ เราก็ใส่แหนมที่หั่นลงไปเลยครับ ผัดต่อให้สุกครับ ตามด้วยหอมใหญ่กับคะน้านะครับ ลงไปผัดเลยครับ ใส่ข้าวหอมมะลิลงไป1ถ้วยนะครับ ประมาณ200กรัม ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซอสพริก1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ พริกไทยป่นตามชอบเลยนะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ ผัดข้าวผัดของเราได้ที่แล้ว สีสันสวยงามดีแล้วเนี่ย ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ มะเขือเทศนี่ต้องใส่ทีหลังนะครับ ไม่งั้นเขาจะเละหมด เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดแหนมทรงเครื่องของเรา กินคู่กับพริกซอย หอมแดงซอย แตงกวา แล้วก็มะนาวด้วยนะครับ